ปั๊ม LPG ที่ดูดีมีมาตรฐาน หาได้ไม่ง่ายนัก เมื่อเราผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาแล้ว ที่ชุมพรเนี่ยจะมีปตท.อยู่เส้นนอกอยู่ปั๊มหนึ่งที่จะมี LPG ถัดจากปั๊มนี้ไปแล้ว อีกไกลมาก จะไม่มีให้เห็นอีกเลย เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงปั๊มปตท.ที่ชุมพรเนี่ย ให้เติมให้เต็มไปได้เลย ถ้าปั๊มน้ำมันล่ะก็ไม่มีปัญหาแต่ปั๊ม LPG นี่แหละ ปั๊มนี้เป็นปั๊มสุดท้าย ก่อนออกจากชุมพร ลงไปสุราษฎร์ นี่แหละ เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็เติมเต็มไปได้เลย ไม่ต้องหวังไปลุ้นเอาข้างหน้า และอีกอย่างถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยิ่งลงไปราคา LPG ก็ยิ่งสูงขึ้น คือขาลงเนี่ย เติมเต็มได้ทุกปั๊ม อัดไปเลย